ที่ร้านเซินก็ยังมีสินค้าดีๆสำหรับน้องแมวด้วยนะคะ สอง เอส เค ยู นี้นะคะ ก็เป็นสินค้าแบรนด์ Yumiko the Cat เลยเบาะนอนเจลเย็นอันนี้นะคะ เป็นลายหน้าเด็กๆทั้งแปดตัวของที่บ้านเลยค่ะ เย็นโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะ น้องแมวชอบมากๆ มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วพึงพอใจนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสินค้าชิ้นที่สองของเราที่เพิ่งทำออกมาค่ะเป็นชามแมวปั้นมือเซรามิกเลยนะคะ เป็นฝีมือของคนไทยเลยตัวนี้ ยกสูงทำให้น้องแมวทานสะดวกตรงนี้นะคะมีฐานไว้หล่อน้ำด้วยสำหรับบ้านที่มีมดนะคะ ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกง่ายนะคะ เพราะว่าแข็งแรงมากๆ มีสีขาวแล้วก็สีดำในอนาคตก็อาจจะมีสีอื่นๆตามออกมาด้วย ส่วนเจลเย็นอันนี้นะคะ ก็มาถึงก็คือเปิดใช้ได้เลย เอาไปล้างน้ำได้ทั้งแผ่น หรือใช้ทิชชู่เปียกเช็ดก็ได้ค่ะ กันน้ำค่ะ ส่วนวัสดุที่เราใช้นะคะ ที่หุ้มด้านนอกเนี่ยจะเป็นผ้าใบ พี ยู ค่ะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ ด้านใน เป็นเจลที่สอดไส้ค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะบุโฟมค่ะ ให้น้องใช้นอนเป็นหมอนหนุนได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของเบาะนอนเจลเย็นเนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าน้องจะเป็นปอดบวม เพราะว่าไม่มีความชื้นนะคะ ไม่มีการระเหยของไอน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือไร้กังวลเรื่องนี้ได้เลยค่ะ นอกเหนือจากสินค้าแบรนด์ Yumiko the Cat นะคะ ร้านเราก็จะนำเข้าสินค้ายี่ห้ออื่นๆ อย่างเช่น พีดันนะคะ ที่เราเป็น Exclusive แล้วก็มี Pet Kit นะคะ ที่จะเป็นในความต้องการของคนที่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาในท้องตลาดเยอะมากๆค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นกระทะเย็นค่ะ ตัวนี้ก็เย็นเหมือนกัน เย็นโดยไม่ต้องแช่ เย็นโดยไม่ต้องแช่ แมวแมวบังนะคะ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่มี purity มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เย็นโดยวัสดุของเขาเอง ตัวนี้ก็ไม่มีไอน้ำออกมาเหมือนกันค่ะ ปอดไม่บวมไม่ชื้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของยี่ห้อพีดันค่ะ ตัวนี้จะ design in Paris เลยนะคะ แล้วก็คุณภาพจะดีมากๆเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ขายดีมาก พอๆกับเบาะนอนเจลเย็นเลย สินค้า Pet Kit ที่ขายดีในร้านเรานะคะ ก็จะมีน้ำพุแมวแล้วก็ห้องน้ำแมวรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวนี้เป็นห้องน้ำรุ่น Pura Max นะคะ เพิ่งออกมาเลย แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ สินค้า Pet Kit Petonia อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีให้เลือกมากมายในท้องตลาด แต่ว่าของร้าน Yumiko the Cat เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถไว้ใจได้ว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาเป็น global version นะคะ มีรับประกัน มีบริการหลังการขายใครที่ซื้อสินค้าจากร้าน Yumiko the Cat ก็จะรู้ว่าเราไม่เคยทิ้งลูกค้า แล้วก็บริการลูกค้าอย่างเต็มที่มากๆ ก็จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ร้านเราเนี่ยแตกต่างออกจากร้านอื่นค่ะ แต่ร้านเซินเนี่ยจะมั่นใจได้เลยว่าเซินจะขายเฉพาะสินค้าที่เซิน ทดลองแล้วจริงๆว่ามันโอเคถึงจะเอามาจำหน่าย ไม่งั้นก็คือจะไม่ขายเลยค่ะ ตรงนี้คือเป็นจุดยืนหลักของเราเลย ใครที่สนใจสินค้านะคะ ก็สามารถดูได้ที่เพจ Yumiko the Cat เลยค่ะ หรือว่าแอดไลน์ at Yumiko the Cat มาได้เลยค่ะ